ค่ะปลูกหอมแดงกัน หอมแดงซื้อมาจากทางร้านนะเนี่ยห้าร้อยกรัม ครึ่งโลนี้ก็แพงเหมือนกันนะ ประมาณเก้าร้อยห้าสิบเยน ถ้าเงินไทยก็ เงินไทยก็น่าจะประมาณใกล้ๆสามร้อยบาท กิโลนึงก็เกือบห้าร้อยถึงหกร้อยบาทไทย แพงเหมือนกันหอมแดงที่เมืองไทย อ่ามามาญี่ปุ่นนะ หอมแดงจากไทย หอมแดงจากศรีสะเกษนั่นแหละ จะปลูกกินเองปลูก ความยาวน่าจะประมาณสี่เมตรห้าเมตรได้นะ จะปลูกไว้ทำกับข้าว บางทีไปซื้อร้านอาหารไทยเนาะบางช่วงก็มีเข้าไม่มีเข้ามั่ง เดี๋ยวจะแกะแกะออก มันจะมีสองสองแง่งเนาะ ถ้ามันเป็นบาดแผลก็จะเอาเนี่ย เอาผงแป้งเนี่ย ผงแป้งอาจจะเป็นแป้งมันแป้งสาลีก็ได้ เอามาโรยหรือจะเป็นขี้เถ้าก็ได้ กันเวลาลงดินไม่ให้มันเน่า ก็จะปักเลย จุดละหนึ่งหัว หนึ่งกีบหนึ่งแง่ง ตัวตน ตะกร้าไม่ต้อง ว่างเลยเนาะ เข้าไปจองพื้นที่เลย ความจริงปีนี้ลงช้านะ อยากจะลงต้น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 เดือนสิบเนาะ ประเภทหอมกระเทียมน่ะลงประมาณวันที่หนึ่งถึง วันที่สิบห้าสิบหกเนี่ยกำลังดี มันจะงอกเร็วแต่ทีนี้เจอฝน ไม่รู้จะเป็นยังไงพยากรณ์อากาศว่าพรุ่งนี้ก็จะมีฝน ก็ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น ความจริงลงก่อนแล้วก็มันพอมันงอกมันก็จะดี อันนี้ไม่แน่ใจ อันนี้ปลูกแล้วเนาะ มีเด็กด้วย โอ้ อันนี้ก็มีแล้ว ปลูกไม่ยากผม แปลงนี้ก็ตั้งแต่ถอนไอ้ อะไรนะถั่วลิสงออกแล้วก็ไถตากแดดแล้วก็ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ไว้ แล้วก็คลุมพลาสติกดำ อันนี้แกะยากนิดนึงเดี๋ยวเอาไว้ก่อน กลัวมันมัน กลัวมันแบบว่ามัน มันเสียรูปมาก เดี๋ยวก็อย่างนั้น ถ้าหัวไหนมันฝ่อๆก็จะไม่ปลูกนะจะไม่เอาลงดินมันก็เน่าอยู่แล้ว